คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Squid Game นะครับเหรียญที่โอ้โหมีปัญหาอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับแล้วก็เหรียญชิบะด้วยนะถือว่ามีข่าวดีมากๆนะครับแล้วก็เหรียญเอาคอยที่เฮ้ยมีโอกาสที่จะเติบโตในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผมไม่ว่าจะเป็น Avalanche หรือว่า ALPHA เองนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับทางสถาบันยักษ์ใหญ่เริ่มที่จะเข้ามาในโลกคริปโตอย่างเช่น Alphabet หรือว่าบริษัทแม่ Google นั่นเองครับคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยครับโอเคแต่ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไปได้นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องของตัว Squid Game Token ก่อนแล้วกันนะครับก็ ก่อนหน้านี้นะครับผมเติบโตมากว่า 45,000% นะครับอันนี้ฟังไม่ผิดนะฮะภายในระยะเวลาไม่กี่วันนะเติบโตมาขนาดนี้นะครับผม 40,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่า โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าเรียบร้อยไปแล้วนะถ้าเราเข้าไปดูที่ Twitter ขออภัยครับ Facebook ของพี่คิม DeFi Daddy นะตอนนี้นะครับผม Squid Game ที่ราคาเนี่ย โอ้โหจากเกือบ 3,000 นะฮะประมาณสัก 3,000 ต้นๆไปแต่ 3,200 ตกลงมาเหลือ 0.002 ก็คือประมาณว่า crash หายไปเลยพังไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลก็ตอนนี้ตกมากว่า 99.99% นั่นเองสำหรับเหรียญ Squid Game เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันว่าผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเหรียญนี้เลยถ้าใครรู้หรือว่าใครที่ซื้อเพราะอะไรสำหรับเกมสำหรับเหรียญนี้ คอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะนี้ผมจะได้ข้อมูลกันไปด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะครับเพิ่งจะมาเห็นตอนที่เป็นข่าวนี่เองนะครับผมก็ถ้าใครเข้าไปซิ่งยังไงคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับอาการมันเป็นยังไงประมาณนั้นนะฮะก็ตอนนี้ เว็บไซต์นะครับผม Squid Game Twitter เรียบร้อยหายตัวปุ๊บปิดไปหมดแล้วนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับคนที่ ติดดอยอยู่บน 2,000 3,000 อะไรแบบนี้แล้วก็เงินหายไปเลยนะครับผมแต่ก็ผมคิดว่าคงที่จะต้องมีคนที่ได้กำไรเยอะมากแหละเพราะว่าเกณฑ์มัน 40,000 กว่าแล้วก็มันก็คงจะมีคนที่ได้กำไร 100% อะไรแบบนี้ซึ่ง มันก็อาจจะเป็นเกมสัก รูปแบบหนึ่งก็ได้นะสำหรับคนที่แบบต้องการที่จะเฮ้ยโอเคฉันรู้แหละว่าเหรียญนี้มันอาจที่จะเป็นสแกมหรือว่าอาจที่จะเหลือศูนย์อะไรแบบนี้แต่ฉันขออารมณ์ว่าเฮ้ยขอเสี่ยงดวง <laughs> ประมาณขอเสี่ยงดวงเข้าไปปุ๊บแล้วก็รีบออกเลยได้ 100% รีบออกเลยอะไรแบบนี้ถ้าใครมีประสบการณ์สำหรับ Squid Game คอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญที่ ขึ้นแรงแล้วก็ยังอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะนั่นก็คือ ชิบะอินุนั่นเองนะครับก็ล่าสุดนะครับผม ข่าวเรอนะครับแต่ผมคิดว่าอันนี้น่าจะจริงอยู่พอสมควรนะเพราะว่า crypto exchange ที่ชื่อว่า Kraken นั่นเองก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะ Kraken นะครับ ก็ได้ list ชิบะอินุในวันพรุ่งนี้นั่นเองอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็นข่าวที่อันนี้ลงอยู่ใน สื่อหลักอยู่พอสมควรนะ bitcoin.com นะครับก็คิดว่าน่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะอันนี้เขาก็โพสต์ไว้ในตัว Twitter ของเขาด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆชิบะเนาะก็แต่ผมคิดว่าหลายคนน่าที่จะ รอโรบินฮูดถูกต้องไหมแต่ผมคิดว่าเข้า Kraken ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้า Kraken เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะดังอยู่พอสมควรที่ อเมริกาเนาะอันนี้นะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับผมเราคิดว่าน่าจะทำให้ราคาขึ้นหรือเปล่า แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะตอนนั้นที่ราคาที่เหรียญชิบะเข้าไป list อยู่ใน Binance พุ่งเลยนะฮะแล้วก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเข้าไป list อยู่ที่ Kraken แล้วจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็พิจารณาแล้วก็ ยังไงแล้วก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะครับผมจะได้ เผื่อใจเอาไว้แล้วกันนะอย่า ไป all in อะไรแบบนี้นะก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเนาะรวมถึงนะครับผมที่ Binance ก็ได้ทำการ list คู่เหรียญ pair นะชิบะกับ Dogecoin นะครับ สู้กันไปเลย list ก็คือ ประมาณว่าถ้าไม่ชอบ Doge ก็มาซื้อคู่นี้ไปเลยนะฮะมันสวนทางกันนะครับผมก็ถือว่ารุนแรงอยู่พอสมควรสำหรับคู่นี้นะฮะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ Binance เขาก็มองแล้วแหละว่ายังไงคู่ เหรียญคู่นี้มันน่าจะทำเงิน แล้วก็น่าจะได้รับความนิยมสูงอะไรแบบเนี้ยก็คุณซีซี่เขายังไงเขาก็ต้องทำเงินเข้าแพลตฟอร์มอยู่แล้วใช่ไหมก็ได้ list คู่นี้มานะครับก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าที่อื่นจะว่ายังไงนั่นเองนะอันนี้ก็จะ list วันที่2ตอน 8 am นะครับผม UTC นะโอเคก็ รอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับแฟนชิปกับแฟนโดสเนาะน่าจะตีกันอยู่พอสมควรนะฮะโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเอาคอยที่น่าจับตามองในตอนนี้นะครับผมก็คือ Avalanche นั่นเองได้ทำการเปิดนะครับผมสำหรับกองทุน อันนี้มาอีกแล้วนะถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆที่ผมพูดถึงว่ามันเป็น war smart contract war ใช่ไหมหรือมันเป็นการสู้กันระหว่างพวก smart contract ต่างๆหรือว่า blockchain ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Avalanche Fantom Polygon อะไรก็ว่าไปที่มีกองทุน หรือว่ามีเม็ดเงินอ่ะเพื่อที่จะดึงดูด DApp ต่างๆเข้ามาใน ecosystem ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ Avalanche ก็ลุกคืบนะครับผมเตรียมเงินไว้กว่า 6,000 ล้านบาท ในการที่จะเอามา support ตัว Crypto Dev หรือว่าคนที่ทำหรือว่าเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่จะเข้ามา launch อยู่บน Avalanche นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดทาง Alpha Finance ก็เข้าไป ที่ Avalanche ด้วยเช่นเดียวกันนะเผื่อถ้าใครใช้งานที่ Avalanche อยู่ก็ลองเข้าไปที่ตัว Alpha ได้นะครับผมน่าจะอีกผมคิดว่าเวลาเปิดใหม่ก็น่าจะมี incentive อะไรหรือว่าTVL หรือว่า ไม่ใช่ TVL ขอไป เงินต่างๆหรือว่าสิ่งล่อตาล่อใจหรือว่า เงินผลตอบแทนอะไรต่างๆที่น่าจะคึกคักอยู่พอสมควรในช่วงแรกๆนะก็ลองเข้าไปดูนะครับผมสำหรับ Alpha Hamura V2 Now on Avalanche เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ลองดูแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับผมเราจะสังเกตว่ามีข่าวดีค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะแล้วก็คลิปวิดีโอ ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ altcoin อาจที่จะเริ่มกำลังบูมหรือเปล่าแล้วก็เดือน November เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสเติบโตสูงแล้วกันถ้าเราดู ย้อนกลับไปหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะตอนนี้นะครับผมยักษ์ใหญ่อย่าง SoftBank แล้วก็ Alphabet ที่เป็นบริษัทแม่ของ Google นะ ได้ลงทุนนะครับผม700 ล้านหรือว่าเราๆสัก 20,000 ล้านบาทนี่แหละ เข้าไปในตัว บริษัท Digital Currency Group นั่นเองหรือว่า DCG เนาะหรือว่าเป็นบริษัทแม่ของทาง Grayscale Coinbase อะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าน่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจมากที่ตอนนี้รายใหญ่ในโลกดั้งเดิมหรือว่าโลกปกติเนี่ยเข้ามาในโลกคริปโตอย่างเรื่อยๆเนาะแล้วก็ คือมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วที่ Alphabet หรือว่า Google หรือว่า SoftBank อะไรต่างๆหรือว่าบริษัทใหญ่ๆต่างๆเนี่ยเข้ามาในโลกคริปโตอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แล้วนั่นเองแล้วผมก็คิดว่าอนาคตน่าจะได้เห็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจากทาง Wall Street Journal เนาะทาง CEO ของ SoftBank Group International นะครับผมก็ได้ออกมาบอกเนาะว่า DCG เนี่ยหรือว่าทาง Digital Currency Group เนี่ย เป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดเพียงแหล่งเดียว ที่เข้าถึงคริปโตหลายแบบตั้งแต่ A ถึง Z ก็คือประมาณว่า Grayscale หรือว่า คือโอเคแหละสมมติว่าคุณอยากจะมี exposure กับคริปโตทุกๆอย่างในอุตสาหกรรมคริปโตโอเคคุณซื้อ Digital Currency Group ไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเจ้าของทาง Grayscale หรือว่า Coinbase หรือว่าอะไรต่างๆที่แบบที่ทำเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเยอะอยู่แล้วเนาะซึ่งโอเคแหละ SoftBank หรือว่า Google เขาคงไม่อยากที่จะไปรับความผันผวนของราคาคริปโตใช่ไหมก็ซื้อบริษัทที่ทำในด้านนี้ไปเลย ก็อาจจะลดความผันผวนได้นั่นเองนะอันนี้ก็ น่าจับตามองเหมือนกันนะครับรวมถึงนะครับผมทาง Amazon ตอนนี้ก็ทำการรับ ทีมงานนะครับผมในการที่จะเอามาทำในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเนาะสำหรับ รายละเอียดนะครับผมที่เขา กำลังมองหาทีมงานอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้น่าที่จะได้ไปแล้วหรือมั้งฮะเขาก็บอกนะว่าโอเคคนที่จะมาทำงานกับ Amazon เนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องของ Stablecoin นะครับ CBDC นะครับผม Security Backed Token นะแล้วก็ Asset Backed Token รวมถึง NFT ด้วยนั่นเองแล้วก็มีประสบการณ์อย่างน้อย7ปีนะครับก็เรียกได้ว่า7ปีหลังสุดต้องคลุกคลีในวงการการเงินแล้วก็คลุกคลีในวงการบล็อกเชนหรือว่าคริปโตอะไรต่างๆถึงจะเข้าไปสมัครที่ Amazon ได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะที่ตอนนี้น่าจะเกิดความคึกคักกับตลาดคริปโตในปลายปีนี้อย่างแท้จริงนะครับข่าวดีมารัวๆเลยนะครับรวมถึง crypto.com นะครับผมที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีดาราที่เขาเล่นเป็นเจสันบอร์นอ่ะเจสันบอร์นที่ยิงๆนะที่เป็นพรีเซนเตอร์ ในตัวสื่อโฆษณาครับตอนนี้ crypto.com ก็ถือว่าเป็นแอป ที่โหลดมียอดโหลด อันดับหนึ่งใน Google Play เลยนะ อันดับหนึ่งเลยนะครับคืออันนี้คือ อันดับหนึ่งถ้าเทียบกับทุกแอปเลยหมายความว่าตอนนี้คนอเมริกาชักเริ่มที่จะเกิดความคึกคักหรือว่าเริ่มที่จะเข้ามาในโลกคริปโตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นเองนะก็ค่อนข้างตอบรับกับกระแสช่วงปลายปีนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมแล้วทางเอเชียล่ะครับว่ายังไงเนาะก็ทางเอเชียเนี่ยก็อันดับหนึ่งนะครับผมที่คนชื่นชอบก็เป็นชิบะอินุเนาะ ก็เป็น top 10 coin นะครับผมที่เอเชียก็เป็นชิบะอินุแล้วก็ SLP นะครับผมแล้วก็ Plant แล้วก็ Binance Coin Ethereum แล้วก็ว่ากันไปมี SafeMoon ด้วยนะโอ้ Dogecoin ก็ติดอันดับแต่อยู่ที่อันดับ 10 เลยนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ชิบะถือว่ามาแรงจริงๆนะครับโอเคก็สำหรับข่าวสารสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะก็ถือว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ตลาดกำลังคึกคักมากๆนะครับสำหรับเดือน November นี้ ตั้งแต่ต้นเดือนมีแต่ข่าวดีมารัวๆยังไงแล้ว ราคาเหรียญอันไหนที่มันพุ่งแรงๆก็ยังไงเรามาระวังเอาไว้แล้วกันเนาะแล้วก็ศึกษาให้ดีลงทุนในสิ่งที่เราสามารถที่จะเสียได้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลสำหรับวันนี้น่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับก็ยังไงถ้าใครชอบยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ